ยิงแล้วนะครับ เหมือนน้ำจะเพิ่มขึ้นนะครับ น้ำเพิ่มขึ้นจริงด้วย อากาศร้อนนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เห็นตัวแล้วนะครับ เราใจเย็นเกินมันไปเลย แต่ผมเชื่อว่ามันต้องกลับมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นั่น ขึ้น เบิ่มๆตรงนั้นนะครับ ไม่อยากเสี่ยงนะครับไปไกล เห็นตะเพียนฝูง ปลานิลด้วยนะ เดี๋ยวนะครับให้เขาถอยออกมา โดนนะครับเพื่อนๆโอ้ใช้ได้เลยนะครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยลากนะครับ อุ้ย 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 ตัวใหญ่นะ อุ้ย ลากใหญ่เลยนะ ตัวใหญ่เลยนะครับ โอ้ เต็มเต็มเลยนะครับ โอ้ งานนี้มีไซโลอีกแล้วครับ เฮ้ย โอ้ย ไซโลครับเพื่อนๆ เจนเลยนะครับใจเย็นๆนะครับล็อกเป้านิ่งๆ สะบัดใหญ่เลยนะครับ ขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึงนะครับ ปลานิลกับปลานิล ตัวหนึ่งนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับเพื่อนๆจังหวะยิงยากเลยครับ มีโอกาสไปโดนไม้ไผ่แล้วจบเลยนะครับ ต้องรอให้เขาออกมา ห่างจากกิ่งไผ่ใหญ่ๆสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยถอยนะครับ นั่นนะครับ เขากำลังกินสาหร่ายอยู่สาหร่ายที่เกาะตามกิ่งไผ่นะครับ ต้นไผ่ ใจเย็นๆนะครับ รอให้เขาขึ้นหลายๆตัวแล้วก็เลือกตัวที่ ไม่เป็นอุปสรรคในการยิงนะครับ ยิงแล้วนะครับ โดนไหม โดนไหมครับโดนนะครับโดนอีกแล้วนะครับ โอ้โห โดนอีกแล้วนะครับ อ้าว อ๋อไม่เป็นไรครับนิดเดียว มาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ เราต้องดูจังหวะดีๆนะครับ ก็มีโอกาสจะไปติดไม้ไผ่สูง นะครับพอได้จังหวะก็ อ้าว มาดีๆ ขึ้นละ โอเคครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็รวมๆหลายๆตัวก็ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึงนะครับ ไปครับสองแต้มมัน แต่ว่าอากาศร้อนนะครับ <laughs> ไปต่อเลย เหมือนอะไรแวบๆ ว่าแล้วนะครับเพื่อนๆโดนนะครับโอ้โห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 เพื่อนๆปลาตัวใหญ่นะครับ ติดไหมติดไหมติดไหม มาแล้วนะครับ เฮ้ย มาแล้วนะครับ โอ้โหติดนิดเดียวนะครับ จะหลุดละ จังหวะก็ขึ้นพอดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะหลุดแล้วนะครับเกือบไปแล้ว โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ใช้ได้เลยนะครับ อือหือ นิดเดียวนะครับจะหลุดแล้ว โอ้โห มัน จะลงแล้วนะครับเลยจัดซะเลย <laughs> โอ้ เพื่อนๆดูนะครับ ได้เยอะแล้ว เก็บดอกกัน แน่นอนหน่วยเลยนะครับสายวิ่งโอ้โหโคตรสนุกเลย โอเคนะครับขออนุญาตเก็บปลานะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากกลับมาจากยิงปลาแล้วนะครับ เราก็มาชั่งน้ำหนักปลากันดีกว่านะครับ ว่า น้ำหนักจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้นะครับตรงไหนโอเคนะครับเพื่อนๆเราจะเริ่มจากปลาตัวแรกที่เรายิงได้ก่อนเลยนะครับ ตัวแรกก็เป็นปลานิลนะครับ1 กิโล 1 ขีดครึ่งนะครับ ไซส์สวยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยตัวที่2นะครับเป็นปลานิลที่เรายิงได้นะครับตัวไม่ใหญ่ตัวนี้นะครับ1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 3 ขีดครึ่งนะครับเกือบ4 ขีดตัวนี้นะครับไม่ใหญ่ ขนาดไถ่ทอด และตามด้วยปลาแรดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ โอ้1 กิโล 2 ขีดนะครับ เหลือไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ตัวที่3ที่เรายิงได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ขูดเกล็ด แล้วก็เก็บไว้ทำอาหารในตู้เย็น ต่อไปนะครับ โอเคนะครับหลังจากเรา ได้ปลามาแล้ว เราก็นำปลามาทำอาหารนะครับวันนี้เสนอเมนูอะไรครับแม่บ้าน
ต้มยำปลานิลจ้า
ต้มนำปลานิลนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เรายำนอกนะคะ นี่เราต้มให้เปื่อยเลยให้ไฟแรงๆ
ยำนอกนะครับนี่
แล้วก็ทำเครื่องยำไว้นะคะ
ครับ
หาแถวบ้านนี่แหละ
<laughs>
เราต้องให้แบบว่าเดือดคลักๆเลยนะคะ นี่ต้มไม่นานแล้วนะ
แบตหมดแล้วค่ะ พอได้
นี่เราให้เดือดคลักๆเลย
ไหน
เดี๋ยวดู คนนี้เขาชอบเห็นไหม เปื่อยไหมคะ ของโปรดใช่ไหมเธอ
ดูนะครับ
ตรงนี้แหละ
บอกลงแล้ว
ดูนะคะ หัวปลา
โอ้โห
กินเลยไหม
เดี๋ยวค่อยกิน ให้สุกให้ดีก่อนให้ยังไม่เสร็จ
มันเสร็จแล้ว
โอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ถ้าจะกินก็ได้เลย
โอเคครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับต้มยำปลานิล พร้อมเครื่องในนะครับ กินข้าวด้วยกันครับ ไม่รู้ว่าผ่านไหมนะครับฝีมือแม่บ้าน ส่วนใหญ่จะผ่านทุกรอบไม่เคยตกรอบเลยเป็นแชมป์ตลอด วันนี้ดูซิว่าเป็นไงบ้าง ชื่นใจ อร่อยครับ คุ้มค่านะครับที่เราไป หาปลามาแล้วก็มาทำอาหารนะครับ เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับเพื่อความอร่อย โอเคนะครับ หาก วิดีโอของผมมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ เอาไว้ดูยามว่างนะครับคลายเครียดได้นะครับ หากวิดีโอมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับติดตามผลงานผมด้วยนะครับ เพื่อ ผมมี ผลงานดีๆนะครับรังสรรค์ผลงานดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับ โอเคครับสุดท้ายลาก่อนนะครับ <laughs> สวัสดี สวัสดีครับผมครับ